นาทีนี้ผู้ประกอบการห้ามพลาด จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์โยเกิร์ตสดปั่นอย่างโยกุรุโตะต้องรู้ ฮอตฮิตติดกระแสกับเมนูสุดครีเอทอย่างโยเกิร์ตข้าวเหนียวนิลจากแบรนด์โยกุรุโตะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในโลกโซเชียลและเป็นที่พูดถึง มาดูกันว่าถ้าผู้ประกอบการ SME ต้องการเป็นเจ้าของแฟรนไชส์จะต้องรู้อะไรและต้องจัดสรรงบประมาณการลงทุนเท่าไหร่บ้าง โยกุรุโตะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าโยเกิร์ต โดยมีเจ้าของคือคุณเอลเอื้อการสำรวนหันที่สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ออกมาให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่น โดยมีจุดเด่นคือเป็นโยเกิร์ตสดปั่น อร่อย มีราคาจับต้องได้และเข้าถึงง่าย โดยเริ่มต้นแก้วละ 49 บาท ท็อปปิ้งให้เลือกประมาณ 27 อย่าง และยังสามารถเลือกระดับความหวานได้ถึง 6 ระดับ ทั้งนี้ทางแบรนด์เปิดกิจการมาได้ประมาณ 4 ปี และสามารถขยายสาขาไปกว่า 200 สาขา ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัย ซึ่งทางแบรนด์เคลมว่าเป็นร้านที่จำหน่ายโยเกิร์ตสดปั่นที่มีสาขามากเป็นอันดับหนึ่งของไทย นอกจากสินค้าโยเกิร์ตสดปั่นแล้ว ทางแบรนด์ยังมีหมวดไอศครีมและเบเกอรี่อีกด้วย โดยไอศครีมเป็นแบบโฮมเมด มีให้เลือกถึง 20 รสชาติ ส่วนเบเกอรี่มีทั้ง honey toast และครอฟเฟิล เรามาดูกันว่างบลงทุนแฟรนไชส์มีอะไรบ้าง 1. ค่าแฟรนไชส์ราคาประมาณ 125,000 บาท สัญญา 3 ปี 2. ค่าอุปกรณ์ 165,000 ถึง 215,000 บาท 3. ค่าออกแบบ 25,000 บาท 4. ค่าก่อสร้างแล้วแต่ขนาดพื้นที่ 400,000 ถึง 600,000 บาท 5. ค่าแฟรนไชส์ฮับบวก POS 39,500 บาท อันนี้เป็นรายปี 6. ค่า Royalty and Marketing Fee 2.5% บวก 2.5% เป็นรายเดือน และคำนวณจากยอดขาย 7. ค่าวัตถุดิบครั้งแรก 20,000 ถึง 25,000 บาท โดยงบลงทุนประมาณการทั้งหมด 750,000 ถึง 800,000 บาท ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ทางแบรนด์มีรูปแบบแฟรนไชส์ทั้งหมด 2 รูปแบบได้แก่ 1. รูปแบบ kiosk หรือ Standalone พื้นที่ขั้นต่ำ 10-15 ตารางเมตร ลักษณะร้านเป็นแบบ Take Away ไม่มีที่นั่ง หรือมีบาร์นั่งเล็กน้อย จำหน่ายสินค้าโยเกิร์ตสดปั่นและอาจมีไอศครีม ทำเลที่ตั้งต้องสามารถมองเห็นได้ง่าย อยู่ในห้างสรรพสินค้า community หรือ Standalone ใกล้แหล่งชุมชนที่มีกำลังซื้อ เช่น โรงเรียน มหาวิทยาลัย และโรงพยาบาล ควรมีคนสัญจรไปมามากกว่า 3,000 คนต่อวัน รูปแบบที่ 2 รูปแบบคาเฟ่ พื้นที่ขั้นต่ำ 30 ตารางเมตร ลักษณะร้านเป็นคาเฟ่ มีที่นั่งและจำหน่ายสินค้ามากกว่าโยเกิร์ตสดปั่น เช่น เบเกอรี่ และไอศครีม ทำเลที่ตั้งต้องสามารถมองเห็นได้ง่าย อยู่ในพื้นที่ standalone ใกล้แหล่งชุมชนที่มีกำลังซื้อ เช่น โรงเรียน มหาวิทยาลัย และโรงพยาบาล มีที่จอดรถและเข้าถึงง่าย แล้วคุณล่ะ อยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์โยเกิร์ตสดปั่นอย่างโยกุรุโตะหรือไม่